สวัสดีครับบอสมินิครับ วันนี้บอสจะพาพวกเราไปทำ challenge กันนะครับ ก็คือ 100% with MINI Electric นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็ม 100% นะครับ ใน 1 วันเนี่ยจะสามารถทำระยะทางได้กี่กิโลเมตร โดยจุดหมายปลายทางของเรานะครับ วันนี้จะอยู่ที่ลานกลางเต็นท์กระต่ายกินเนื้อนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางโดยประมาณจะอยู่ที่ 165 กิโลเมตรนะครับ โดยระหว่างทางเนี่ยเราจะไม่แวะชาร์จที่ไหนเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับ
เลขไมล์รวมของรถตอนนี้อยู่ที่ 3,608 กิโลเมตร แล้วเราก็ได้รีเซ็ตเลขไมล์จากทริปเพื่อวัดระยะทางที่เราจะใช้ทั้งหมดด้วยครับ และจากการคำนวณของตัวรถณตอนนี้ การชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จะสามารถขับได้อยู่ที่ 175 กิโลเมตร ซึ่งจริงๆ แล้วเลขไมล์เคลมจากมินินั้นสามารถขับได้ถึง 217 กิโลเมตร โดยปัจจัยของการคำนวณนั้นอยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ของบุคคลนั้นๆ และสภาพอากาศในแต่ละประเทศครับ 175 กิโลเมตรที่เราเห็นกันอยู่ก็คือการคำนวณเลขไมล์ขั้นต่ำที่สามารถขับได้
ก็ตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ระยะทางเหลือเท่าไหร่แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเหลือประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือประมาณ 50% นะครับ แล้วก็ยังวิ่งได้อีก 103 กิโลเมตร ระยะทางที่เราวิ่งมาตั้งแต่ออกจากโชว์รูมมานะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ 109.3 กิโลเมตรนะครับ ก็ตอนนี้เราเหลือระยะทางก่อนที่จะถึงที่พักเนี่ยประมาณ 58 กิโลเมตรนะครับ กับเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยที่ตอนนี้เรามาแวะทานอาหารกันนะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแบตเตอรี่จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับ ก็ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ เข้าที่พักกันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าถ้าถึงที่หมายแล้ว จะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ระยะทางไปเท่าไหร่ ขอติดตามชมกันนะครับ
Ashamed, think something new under the sun. You can't take back them things you already done done. No. You blame things that you do on somebody else. No. But they
แล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับกับลานกลางเต็นท์กระต่ายกินเนื้อจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับจะเหลืออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเหลือน้อยกว่า 50% นิดเดียวนะครับยังวิ่งได้อีกตั้ง 36 กิโล ระยะทางที่เราใช้ไปทั้งหมดจะอยู่ที่ 168 กิโลเมตร ก็บอกเลยว่าเหลือๆ แล้วก็ยังสามารถขับไปเล่นๆได้อีกสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่อีกทีนะครับ ได้เวลาทานอาหารเย็นแล้วนะครับ วันนี้ไปซื้อของนะครับจากกูซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ใช้เวลาเลือกซื้อประมาณ 1 ชั่วโมง แต่เตรียมอาหารนะ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง <laughs> กว่าจะได้กินนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปดูแบตเตอรี่หน่อยว่าตอนนี้ชาร์จเต็มหรือยังนะ
เฮ้ยลืมอะไรไปเปล่า เช็คจากแอปดิ
เออว่าลืมมันดูอย่างนี้ได้เลยนี่ว่าลืม ตัวนี้นะครับเป็น mini app นะครับสามารถเช็คสถานะตัวรถได้เลยว่าตอนนี้ตัวรถเนี่ยทำการชาร์จอยู่หรือเปล่า แล้วก็ชาร์จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือจะให้ละเอียดมากกว่านั้นนะครับก็คือเราสามารถกดนะครับตรวจสอบสถานะกดเข้าไปดูที่ตัวรถได้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มชาร์จที่เวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะไปสิ้นสุดก็คือชาร์จเต็มเนี่ยที่เวลาเท่าไหร่
แล้วนี่ของเราชาร์จถึงกี่โมง
รถเราตอนนี้นะครับใช้เวลาชาร์จเต็มนะครับก็คือ6โมง39 6โมงเช้านะครับตอนช่วงเช้าเลยพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะตื่นมาดูกันนะครับว่าเวลาประมาณนี้เนี่ยตัวรถจะชาร์จแบตได้เต็มไหมโอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวไปทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับเจอกันอีกทีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้านะครับก็ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังจะรับประทานอาหารเช้ากันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปทานอาหารเช้าเนี่ยจะขอเปิดแอปพลิเคชันดูนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ตัวรถเนี่ยเต็ม 100% หรือยังนะครับตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ตัวรถเต็ม 100% แล้วนะครับก็พร้อมที่จะเดินทางกลับนะครับยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเตรียมตัวนะครับเพื่อเดินทางกลับกันครับผมขอตัวก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอสรุปกันนิดนึงนะฮะตลอดเส้นทางที่เราใช้นะจะอยู่ที่ 168 กิโลเมตรนะครับโดยความเร็วที่เราใช้เนี่ยเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 90-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเรายังใช้โหมดมิดตลอดเส้นทางนะครับแบตเตอรี่ตอนที่เรามาถึงนะครับจะอยู่ที่ 25% นะครับและยังเหลือระยะทางที่วิ่งได้อีกประมาณ 36 กิโล 2 ตัวเลขนี้ถ้านำมารวมกันแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าตัวรถเนี่ยสามารถวิ่งได้เกิน 200 กิโลเมตรอย่างแน่นอนครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ Mini Electric นะครับสามารถนัดทดลองขับได้ที่โชว์รูม German Auto ทุกสาขา ก็สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของ Mini German Auto และรวมถึงช่อง YouTube Channel German Auto TV ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับม้าที่ว่าแน่ก็ยังแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ